สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะคะ มาพบกับวิชาภาษาไทยกับครูกิ๊ก ให้นักเรียนนำหนังสือภาษาพาทีนะคะ เปิดไปที่หน้า 123 วันนี้นะคะเราก็จะเข้าสู่ในเรื่องของเนื้อเรื่องบทที่ 8 โลกร้อน เดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านกันเลยค่ะ โลกร้อน เมื่อต้นเดือน ภูผา น้ำใส และเพื่อนๆ ยังใส่เสื้อกันหนาวอยู่ แต่สัปดาห์ต่อมา มีฝนตกหนัก จนน้ำท่วม แล้วอากาศก็ร้อนขึ้นอย่างกะทันหัน ร้อนเสียจนเด็กๆ อยากนั่งแช่น้ำแข็ง เพียงแค่เดือนเดียว อากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มีทั้งฤดูหนาว ฤดูฝน และฤดูร้อน เป็นไปได้อย่างไร อัศจรรย์ใจจริงๆ คนที่จะให้คำตอบได้ดีที่สุด คือ ครูกิตติ ครูกิตติพานักเรียนไปอาคารห้องสมุด ขณะเดินผ่านสนาม ทุกคนเห็นควันและเปลวไฟลุกไหม้กองขยะที่หลังโรงเรียน เด็กๆ เอามืออุดจมูกเพราะเหม็นกลิ่นยาง พลาสติก และโฟมที่ไหม้ไฟ แต่ในไม่ช้า ครูหลายคนออกมาช่วยกันสาดน้ำจนไฟดับ ก่อนเข้าห้องสมุด ครูกิตติเตือนให้เด็กๆ ทำตามระเบียบการใช้ห้องสมุด ที่มุมหนึ่งของห้อง นักเรียนได้ชมภาพยนตร์สารคดีจากโทรทัศน์ ภาพที่เห็นบนจอทำให้เด็กๆ จ้องดูอย่างสนใจ ภูเขาน้ำแข็งสีขาวลอยอยู่ในน้ำทะเลสีฟ้า บนภูเขามีหมีขั้วโลกสีขาวหลายตัว บางตัวกำลังเดิน บางตัวกำลังนอน แล้วจู่ๆ ภูเขาน้ำแข็งซีกหนึ่งก็พังทลายลง มีหมีตัวหนึ่งติดอยู่บนน้ำแข็ง ก้อนนั้น หมีที่อยู่บนภูเขายืนมองดูเพื่อนซึ่งลอยห่างออกไปทุกทีทุกทีจนสุดสายตา ถ้าน้ำแข็งก้อนนั้นละลาย จะมีใครช่วยหมีที่น่าสงสารตัวนั้นได้ไหมหนอ ครูกิตติปิดโทรทัศน์ เด็กๆหน้าเศร้า ครูรู้ว่านักเรียนคงสงสารหมีตัวนั้น แต่นี่เป็นเรื่องจริง ขั้วโลกซึ่งอากาศเย็นจัดจนกระทั่งน้ำในมหาสมุทรกลายเป็นน้ำแข็งและมีภูเขาน้ำแข็งมากมาย ใครจะคิดบ้างว่าภูเขาน้ำแข็งจะละลายได้ แล้วมันละลายได้ยังไงคะ น้ำใสยกมือถาม ก็เพราะโลกร้อนขึ้นน่ะสิ ครูกิตติตอบ แล้วทำไมโลกจึงร้อน ใครทำล่ะครับ ภูผาถาม ขณะที่ใจกำลังคิดเล่นๆว่า ใครน่ะ เอาน้ำแข็งไปต้มจนละลาย เป็นคำถามที่ดีมาก ครูกิตติชม ใครทำล่ะ ก็ฝีมือมนุษย์ทำทั้งนั้นแหละ นักเรียนเห็นไฟไหม้กองขยะที่หลังโรงเรียนไหม มีทั้งควัน ทั้งกลิ่นเหม็น ซึ่งเป็นก๊าซพิษ ก๊าซพิษเหล่านี้ยังมาจากโรงงานอุตสาหกรรม ท่อไอเสีย เครื่องปรับอากาศ อีกด้วย พวกนี้แหละที่ทำให้โลกร้อน ยิ่งถ้าทุกคนในโลกไม่ช่วยกันควบคุม ต่างปล่อยก๊าซพิษออกมา ก็ยิ่งทำให้โลกร้อนมากขึ้น อากาศก็จะแปรปรวนอย่างที่นักเรียนเห็น แล้วคนเราจะได้รับอันตรายจากภัยธรรมชาติยิ่งขึ้น แล้วเราจะทำยังไงดีครับ เด็กๆพูดด้วยความกังวล ทำได้แน่นอน ครูกิตติให้กำลังใจ เราต้องช่วยกันลดก๊าซพิษที่ทำให้โลกร้อน อย่างพวกเรานี่ทำได้ง่ายๆ ด้วยการประหยัดน้ำ ประหยัดไฟ ไม่เผาขยะ ช่วยกันปลูกต้นไม้ ไม่ตัดไม้ทำลายป่า ลดการใช้โฟม หรือพลาสติก แล้วใครคิดว่าจะช่วยทำอะไรได้อีก เด็กๆยกมือตอบทีละคน หนูจะใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกค่ะ ผมจะล้างหน้าที่แปรงผักครับ จะได้รดน้ำต้นไม้ไปด้วย หนูจะปิดไฟเมื่อไม่ใช้ค่ะ ผมจะบอกพ่อให้เปลี่ยนแบบหลอดไฟเป็นหลอดตะเกียบครับ หนูจะบอกพ่อให้ประหยัดน้ำมันรถค่ะ ดีมาก ครูกิตติพูด เมื่อธรรมชาติกลับคืนสู่สภาพปกติ โลกก็จะไม่ร้อน พวกเราก็คงมีชีวิตอย่างมีความสุข จบไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับเนื้อเรื่อง ถ้านักเรียนอยากฝึกอ่านให้คล่องนะคะ นักเรียนสามารถที่จะนำหนังสือภาษาพาทีขึ้นมา และฝึกอ่านตามไปพร้อมๆกับครูกิ๊กนะคะสำหรับงานในวันนี้คือใบงานที่ 58 นะคะ หลังจากที่เราได้อ่านเนื้อเรื่องไปเรียบร้อยแล้ว ก็ให้นักเรียนนะคะ อ่านคำถามมีทั้งหมด 6 ข้อ เสร็จแล้วตอบคำถามจากเนื้อเรื่องที่คุณครูนะคะ ได้อ่านให้ฟังและนักเรียนฝึกอ่านนะคะ เสร็จแล้วถ่ายลงในไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ ส่งเข้ามา สำหรับนักเรียนชั้นป .2/3 นะคะ นักเรียนที่มาเรียนที่โรงเรียนเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะได้ทำใบงานนี้ไปแล้วนะคะ คุณครูก็ได้ตรวจไปให้แล้วนะคะสำหรับเด็กๆที่เรียนออนไลน์ที่บ้านนะคะ ก็ให้นักเรียนทำใบงานนี้ให้เรียบร้อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้วิชาภาษาไทยของครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ